คบกับแฟนมา สิบเอ็ด ปีแล้ว มีผู้หญิงมาสารภาพรักกับเขา เป็นน้องที่ทำงาน หนูก็เลยโทรไปหาน้อง เขาก็พูดกับหนูตรงๆว่าพี่หนูอะเลิกยุ่งกับพี่เขาไม่ได้ การที่เขามาแบบเนี้ยมันเหมือนเขาเป็นมือที่สาม
ค่ะ
แต่ต่อให้เขาไม่เข้ามาบางทีหนูกับแฟนอาจจะเลิกกันอยู่แล้วก็ได้ เราอะอุตส่าห์เชื่อใจคนคนเนี้ย ทำไมเขาถึงมามาหักหลังเราได้
มา สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
กัน
ะ
ได้มาคุยกันในตัวต่อตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ เห็นบอกว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นเลย <laughs> นะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
มานั่งคุยกัน มีอะไรเล่าให้พวกพี่ๆฟังบ้าง
ก็คือเรื่องของหนูก็มีอยู่ว่าหนูอะคบกับแฟนมา สิบเอ็ด ปีแล้ว
สิบเอ็ด ปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือคบกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ก็คือสำหรับหนูเนี่ยเขาเป็นแฟนคนแรก
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องมือที่สาม เรื่องนอกใจหรืออะไรเลย
อืม
แต่ก็
ค่ะ
ปีหน้าก็แพลนว่าเราจะแต่งงานกัน
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอยู่มาวันดีคืนดี แฟนก็มาบอกเราว่าเนี่ยมีผู้หญิงมาสารภาพรักกับเขา
อืม
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นน้องที่ทำงาน แล้วก็ทำงานอยู่ในทีมเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งเราเองก็พอจะรู้รู้คร่าวๆว่าสองคนนี้เขาสนิทกัน เพราะว่าแฟนอ่ะเหมือนเป็นเป็น mentor ให้กับน้อง เป็นคนคอยสอนงาน คอยตรวจงานให้น้องอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ถามว่าเรารู้สึกสะกิดใจอะไรมากไหม ก็คือตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนะคะ
อืม
ก็คือก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องเนี้ยเราเราไม่ได้เอะใจอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ
จะมีอยู่ก็คือเหมือนบางครั้งที่เขาโทรหากัน แล้วเราเราอยู่บ้านก็คือเราอยู่บ้านเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เราได้ยินเวลาเขาคุยกันเหมือนแฟนอ่ะจะแบบมีความอ่อนโยนให้กับน้องคือ
อืม
โดยส่วนตัวแฟนเป็นคนดุเวลาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะโผงผาง
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเวลาคุยกับน้องบางทีอ่ะเราก็ได้ยินแบบเหมือนเราจับได้ว่าแบบอืมทำไมเขาถึงแบบพูดอ่อนโยนจังอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเสียงเปลี่ยน
น้ำเสียงเปลี่ยน
แล้วพอตอนที่เขามาบอกตอนนั้นเนี่ย เราไม่รู้สึกแบบ หึง หวง ระแวง กังวลบ้างเหรอคะ
ตกใจค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือตกใจ
เหรอ
เพราะว่าอยากจะบอกว่าคือหนูกับแฟนอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้ ก็คือจะไม่ค่อยมี
อยู่แล้ว
ตั้งแต่อยู่กันมาก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
คนมา ใช่ไม่ค่อยมีคนมาจีบ ไม่ค่อยมีคนมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อา
เราก็จะอยู่ของเราสองคนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ตกใจ แต่ว่าอีกใจนึงก็คิดว่า เอ๊ะ ว่าแล้วเชียว
อืม
ว่าแบบ เอ้ย น้องคนนั้นเหมือนกับว่าเขาสนิทกับแฟนเราเป็นพิเศษ
ค่ะ
อ่ะ พอพอเป็นน้องคนนี้เราก็เลย
ที่ จริงๆผู้หญิงอะนะมันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างนิดนึงนะมากับคนที่มาแบบไม่มีอะไรหรือมีอะไรมันจะนิดนึงค่ะ
อา ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
น้องเคยถามแฟนไหมคะว่า แล้วหวั่นไหวหรือเปล่า?
เขาบอกว่าหวั่นไหว
อืม
ก็คือเขาบอกเลยว่าเขาหวั่นไหว แล้วเขาก็ เขาก็บอกว่าหลังจากที่เริ่มรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มาทำดีให้เขา เขาก็เริ่มมีเซนส์ว่าน้องอะต้องชอบเขา เขาก็เลยถามไปตรงๆเลย
ค่ะ
ว่าน้องอะชอบพี่หรือเปล่า
ค่ะ
น้องก็บอกว่าค่ะพี่หนู หนูชอบพี่ หนูรักพี่ เขาก็พูดกับน้องไปตรงๆว่า เออพี่อะมีแฟนอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาจะรักน้องอะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ
อืม
พอน้องได้ฟังเขาก็แบบน้องก็พูดประมาณว่า เออ เอางี้ไหมพี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะหนูขอทำดีกับพี่ไปเรื่อยๆ จนกว่าหนูจะเรียนต่อได้ไหม เพราะว่าเขามีเวลาอยู่ที่ไทยประมาณปีครึ่ง ปีหน้าเขาก็จะไปเรียนต่อแล้ว
อืม อืม
พอหนูได้ฟังอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟังจากที่เขาเล่ามา หนูก็รู้สึกแบบ อืม ก็ ก็ทำใจไม่ค่อยได้อะนะ แต่เราก็ยังแบบพยายามคุมสติเราอยู่
ค่ะ
เราก็บอกว่า เออ แล้ว แล้วจะเอายังไงอะ คือจะเลิกกับเราเหรอ แฟนบอกว่าไม่เลิก ยังไงเขาก็เลือกเรา เราเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
สำหรับเขา ทีนี้เราก็เลยบอก โอเค ถ้าอย่างนั้น ถ้าเธออยากจะเลือกฉัน เธอก็ต้องทำให้เรื่องนี้มันเคลียร์ ก็คือเหมือนประมาณว่า เออ ไปบอกน้องว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่แฟนเขาก็บอกว่า เอ้ย เราทำอย่างนี้ไม่ได้หรอ เราคบกันแบบสามคนไม่ได้หรอ
ไม่
อ้าว
นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยเอ็นดูน้อง เหมือนน้องสาวคนนึง
ค่ะ
ส่วนเขาอ่ะ ก็จะแบบเหมือนประมาณว่าจะตอบแทนความดีที่น้องทำให้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องจะไปเรียนต่อได้ไหม
ได้เหรออะ <chuckles> พี่พี่ยังถามจะ
<chuckles>
เหรอ
แล้ว
ได้ด้วยเหรอเออ
แล้วเราก็คิดเหมือนกัน แล้วเราก็แบบเอ้ย
ค่ะ
มัน มันไม่โอเคสำหรับเรา ก็คือแบบนี้เราก็เสียใจนะ
ค่ะ
เรา เราขอคุยกับน้องได้ไหม
อืม
ก็คือแบบเหมือนโทรไปหาเขา แล้วก็คุยกันสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อหน้าแฟนเราด้วย
ใช่
ค่ะ
เราก็ได้คุยกันทางโทรศัพท์ พอน้องเขารู้เรื่องน้องเขาก็บอกว่า โอเคพี่ หนูเข้าใจเรื่องทุกอย่างละ หนูจะไม่ยุ่ง
อืม
หนูไม่อยากเป็นมือที่สาม หนูจะไม่ยุ่งแน่นอน
ค่ะ
พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูได้ฟังหนูก็โอเคสบายใจขึ้น แต่แฟนอะไม่สบายใจ ก็คือเขาก็แบบว่า เฮ้ย เขาบอกว่าเขาอยากคุยกับน้อง แบบที่ไม่ต้องมีเราเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ้าว
เขาก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะเลิกกับเรา
อืม
แล้วก็บอกเราเลยว่า ออกไปจากบ้านนี้เลย ออกไปจากคอนโดนี้เลย ให้เราไปอยู่คนเดียว ส่วนเขาอ่ะ จะไปคุยกับน้องตามสบายของเขา
อืม
คือคอนโดเนี้ยมันเป็นคอนโดที่เขาซื้อก็จริงแต่ว่าเป็นเป็นที่ที่หนูเป็นคนหาให้เขานะคะก็คือหนูไปหาไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยคอนโดก็เป็นหนูดูแลทุกอย่างความสะอาดนู่นนี่ในบ้านหนูเป็นคนจัดการทุกอย่างแล้วด้วยความที่หนูอยู่กับเขามาสิบเอ็ดปีอะค่ะแล้วแบบมาเจอเรื่องแบบเนี้ยหนูก็ช็อกหนูก็หนูก็รับไม่ได้หนูก็เลยโทรไปหาน้อง
ค่ะ ค่ะ
ลับหลังก็คือหนูไม่ได้ผ่านเขาโดยตรงหนูก็ไปคุยกับน้องเองว่าเนี่ยมันมีเรื่องที่น้องยังไม่รู้อีกหลายเรื่องนะอย่างเช่นเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันก็คือเราไม่ได้เป็นแฟนกันธรรมดาแต่เราก็คือเหมือนอยู่กินกันแบบ
มันใช้ชีวิตคู่ไปแล้วค่ะ
ใช่ใช้ชีวิตคู่ไปแล้วแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ยเอ่อสำหรับพี่อะพี่ไม่โอเคนะ
ค่ะ
น้องได้ยินเขาก็เหมือนเขาตกใจมากเขาก็บอกโอ๊ยพี่ไม่เป็นไรนะคะคือหนูหนูจะแบบไม่ยุ่งกับเขาแน่นอนเขาก็ยังบอกหนูนะว่าเนี่ยอยากจะให้พวกพี่นะกลับมาคืนดีกันนะคะหนูอยากจะให้พวกพี่แต่งงานกันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะได้ไปเรียนต่ออย่างแบบสบายใจเราก็คุยกัน
อืม ๆๆ ค่ะ
ดูดีเชียวเนาะ
อยู่ประมาณสามสี่ ครั้งค่ะก็คือ
ช่างเหนือชั้น
<laughs> คือคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเข้าใจเรานะ
<chuckles> จ้ะ ตอนนั้นหนูแอบคิดไหมคะว่า เฮ้ย ไม่แน่หรอกแฟนเราอาจจะแค่วอกแวก แล้วเดี๋ยวคงกลับมา
เคยคิด
ค่ะ
เคยคิดเหมือนกันก็คือหนูคิดว่าถ้าน้องไม่เล่นด้วยอะ
คิดว่าเรื่องนี้น่าจะจบ
คิดว่าเรื่องนี้น่าจะจบเพราะหนูเคยคุยกับเขาเหมือนกันว่าถ้าหนูออกไปแล้วถ้าน้องไม่ไม่คบเขาไม่ไม่เล่นด้วยกับเขาเขาจะเอายังไงเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเราแค่แยกกันอยู่ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่
ค่ะ ก็เหมือนเขาแทงกั๊กเหมือนกันว่าระหว่างเนี้ยขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
ใช่แต่หนูก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะหนูคุยกับน้องแล้วว่าเอ้ยน้องแบบไม่ยุ่งแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ย้ายออกแล้วก็หนูเพิ่งมารู้ทีหลังว่าหลังจากหนูย้ายออกไปแล้วอ่ะน้องกับเขาก็เริ่มคุยกัน
อืม
คุยกันในที่นี้ก็คือว่าตอนนั้นยังออฟฟิศยังปิดโควิดอยู่เขาก็โทรหากัน
ค่ะ
วันหนึ่งก็แบบ สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันเลยจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ได้คุยกันก่อนเปิดทำงานนะคะ
ค่ะ
วันอาทิตย์น้องเขาก็โทรมาน้องบอกว่าเนี่ยออฟฟิศจะเปิดแล้วนะแต่ว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะยังไงหนูไม่คบกับเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่หนูคุยกับเขาแต่ละวันน่ะหนูก็จะคอยบอกเขาเสมอว่าแบบให้กลับไปคบกับพี่นะเพราะว่าหนูไม่อยากจะเป็นมือที่สาม
อืม
พอเปิดออฟฟิศมาวันจันทร์
ค่ะ
หนูก็โทรโทรไปถามแฟนว่าโอเคเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็บอกว่าโอเคทุกอย่างดูดีดูเหมือนน้องเขาจะเล่นด้วย
ประโยคนี้คืออะไรคะ ดูเหมือนน้องเขาจะเล่นด้วย
ก็คือหมายถึงว่าเหมือนน้องเขาแบบอยากจะคบอยากจะอะไรด้วย
อื้อฮือ
อืมซึ่งค่ะ
คือจะบอกว่า เชื่อไหมว่าพี่อ้อยว่าใครที่ดูอยู่ตอนเนี้ย คือจะอารมณ์ขึ้นนะ <chuckles> คือบางคนนี่มารยาของผู้หญิงก็เยอะจริงๆนะคะ และที่สำคัญคือแฟนของน้องก็ช่างไม่แบบไม่ห่วงความรู้สึกเราเลยเนาะ
เออบางทีการที่แบบเขาพูดทุกอย่างอะ
เออ
มันดีหรือเปล่าอะ
นั่นน่ะสิ
หนูก็แปลกใจตอนนี้หนูหนูเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นอีกใจนึงหนูก็อยากจะเชื่อน้องอยู่
อืม ค่ะ
นะคะก็คือเหมือนเหมือนหนูเดิมพันไว้กับน้องอะว่าน้องจะไม่ทำอย่างนั้นเอ่อวันอังคารน้องโทรมา
อืม
เขาโทรมาขอโทษเรา
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่หนูอยากจะโทรมาขอโทษพี่ เพราะว่าหนูอะเลิกยุ่งกับพี่เขาไม่ได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่น้องบอก
อืม
เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนอะเขาก็คิดนะว่าการที่เขามาแบบเนี้ยมันเหมือนเขาเป็นมือที่สาม
ค่ะ
แต่ถ้าจะคิดดีๆแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ว่าเขาจะผิดไปซะทั้งหมด ก็คือต่อให้เขาไม่เข้ามาบางทีหนูกับแฟนอาจจะอาจจะเลิกกันอยู่แล้วก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
แหม่ จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็พูดกับหนูตรงๆว่าพี่หนูอ่ะอยากจะไปให้สุดกับผู้ชายคนนี้นะ <chuckles>
พี่ช่วยถอนหายใจแล้ว จ้ะ
คือคือตอนเนี้ยหัวเราะได้แต่ตอนนั้นหัวเราะไม่ออก
เออพี่ก็จะถามว่า
ค่ะ
ตอนนั้นที่หนูได้ยินเขาพูดประโยคนี้ความรู้สึกตอนนั้นคือ
ใจหนูมันมันโหวงไปหมดเลยอะค่ะพี่ ก็คือมันมันมีอารมณ์หลากหลายอยู่ในตัวก็คือหนึ่งเสียใจสองผิดหวัง ผิดหวังตรงที่ว่าเราอะอุตส่าห์เชื่อใจคนคนเนี้ย
อืม
ทำไมถึงแบบทำไมเขาถึงมามาหักหลังเราได้
มันเป็นความผิดหวังซ้ำซ้อนเนอะคือ
ซับซ้อนใช่
คือจริงๆอ่ะแค่แฟนนอกใจไปหาคนอื่นน่ะก็เสียใจจะแย่อยู่แล้ว
อืมก็เสียใจแล้วอะ
ใช่ค่ะ
แต่นี้เรายังมีความเชื่อเชื่อใจหรือศรัทธาในในสิ่งที่คิดว่าเขาดีอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันพังแบบ
อืม
ใช่เราก็แบบเหมือนเหมือนจะล้มทั้งยืนนะคะตอน
อืม
ค่ะ
นั้น
ค่ะ
หนูร้องไห้ไหมคะ
แต่ว่า ร้องมากๆเลยค่ะคือช่วงนั้นน่ะคือหนูหนูดาวมากจนถึงขนาดที่ว่าหนูเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
อืม
หนูต้องแบบ
แต่หนูยังพูดจากับเขายังมีสติมากเลยเนาะ
หนูพยายามใช่แต่ว่าคือพอมาอยู่คนเดียวปุ๊บแล้วคือเหมือนหนูแบบ
อืม
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็เหมือนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมเราถึง
ค่ะ
อืม
มีความคิดอย่างนี้
ค่ะ
เราก็ไปปรึกษานักจิตวิทยาปรึกษาจิตแพทย์อะไรค่ะช่วงนั้นก็ใช้เวลาเยียวยาตัวเองแต่เรื่องมันก็มันก็เหมือนจะมันจะเหมือนจะจบแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอีกนิดหน่อยก็คือว่าข้าวของหนูที่บ้านแฟนน่ะ
ค่ะๆ ค่ะ
มันยังอยู่
อืม
หนูก็เลยต้องแบบต้องไปเก็บของมันก็จะมีอยู่วันนึงที่หนูไปเก็บของแล้วก็หนูออกมาช้าซึ่งหนูไม่ค่อยห่วงเพราะว่าปกติแฟนจะกลับบ้านค่อนข้างดึกเพราะว่าเขาทำงานดึกทีนี้วันนั้นแจ็คพอตปรากฏว่าเขากลับมาเร็ว
ค่ะ อืม
กลับมาเร็วไม่พอเขากลับมากับผู้หญิงคนนั้น
น้องผู้หญิงอืม
อืมซึ่งเขาเคยบอกเราไว้ก่อนที่เราจะย้ายอะว่าไม่ต้องห่วงนะเขาจะไม่พาใครเข้ามาที่บ้านเพราะว่าเขาจะไม่อยากให้แบบใครมาทับที่เราแต่วันนั้นเขาพามา ก็เจอกัน
อืม
อืม
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นตัวเป็นๆซึ่งน้องเขาก็ก็ดีนะคะก็คือเหมือนแบบก็เป็นไงครับพี่นู่นนี่อะไรอย่างนั้นก็ก็ดูดูปกติแต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือแฟนเราเพราะว่าแฟนเราไม่ได้บอกน้องว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็ทำเป็นเฉยๆว่าแบบเอ้ยมาทำไมมาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่าเรามาเก็บของ
ค่ะ <chuckles> อืม แหม ค่ะ
เขาก็แบบของอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะมาเก็บอะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่รู้ว่าเราแอบไปคุยกับน้อง แล้วก็บอกเขาไปเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยเราอยู่กับแฟน
ค่ะ
แฟนก็ไม่รู้แฟนก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ก็ทะเลาะกันต่อหน้าน้องเลย
อืม
แล้วพอน้องกลับไป เขาก็แบบ เขาก็ด่าเราว่าทำไมถึงไปทำอย่างนี้ไปทำให้แบบความประทับใจที่น้องมีกับเขาเนี่ยมันป่นปี้ไปหมด
อื้อฮือ
เราก็แบบ เฮ้ยมันก็เป็นมันจริงๆมันก็เป็นบ้านเรานะ <laughs> ทำไมเราถึงจะแบบจะเข้ามาไม่ได้ของเราก็ยังอยู่
ค่ะ
เขาก็บีบเราบอกว่าให้เอาของไปให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือไว้แม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
เราก็บอกว่า ถ้าถ้าบีบเรามากๆคือมันเหมือนแบบเราสภาพจิตใจเราไม่ดีอยู่แล้วอะมันมันจะเหมือนเร่งให้เราแบบเหมือนอยากให้เราไปตายหรือไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปตายเลย
ค่ะ เขาพูดคำนี้เหรอคะ?
เขาพูด
อืม
เราก็ตอนนั้นเราเสียใจมากเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือเรา เราก็บอกเขาได้แค่ว่าเนี่ยรู้หรือเปล่า ไอ้สิ่งที่ตัวเองปิดบังเอาไว้อะน้องอะเขารู้หมดแล้วนะ
อืม
ไอ้เรื่องที่ว่าเราเคยอยู่ด้วยกันเราอะไรกันอะไรเงี้ยอย่าคิดว่าน้องเขาเป็นคนใส่ซื่อแบบไม่รู้อะไรนะคือจริงๆน้องเขารู้หมด
อืม
แต่น้องเขาก็ยังจะคบกับเธออยู่เธอก็คิดเอาก็แล้วกัน
อืม
แล้วเราก็ออกมา
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่ของเราไปสักพักนึงตอนหลังเราก็กลับมาคุยกัน
กลับมาคุยกันอีก
ก็กลับกลับมาคุยกันแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เตือนเขาก็บอกว่าเราอ่ะเป็นคนดีนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือเราเป็นคนซื่อเกินไป
อืม อือฮึ
เราเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นมากเกินไป
แต่อันนึงนะพี่อ้อยว่าถ้าไม่ไหวอ่ะหนูไม่จำเป็นต้องคุยนะ เพราะพี่ว่าถ้าเกิดเรายังคุยคนที่ยังเจ็บที่สุดยังเป็นเราอยู่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะคุยกับผู้หญิงหรือคุยกับผู้ชายอะ
ใช่ป่ะ
กับผู้หญิงหนูหนูไม่
เออ
อ่า
คุยเลยจบจบแล้ว
จบเลย เลิกคุยเลย และอีกอันนึงนะคะ พี่ชื่นชมอันนึงที่หนูไม่คิดฆ่าตัวตาย
ค่ะ
เป็นพี่นะพี่จะอยู่ขวางความเจริญให้ถึงที่สุด พี่จะอยู่ให้เห็นว่าฉันมีตั้งสิบเอ็ดปีอะและอย่าคิดว่านั่นคือทั้งหมดของชีวิตอะ ตอนที่เธอเดินจากไปฉันก็อยู่ได้ เพราะฉันเสียคนแย่ๆคนหนึ่งไป
ค่ะ
และไม่รู้เหมือนกันนะคะ เผื่อว่าใครดูอยู่ มีหลายครั้งมากที่เรามักคิดว่าปัญหาแบบนี้ควรจะต้องคุยกับอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาแย่งคนของเรา พี่จะบอกว่าถ้าอยากจะคุยพี่ขอครั้งเดียวในชีวิตและอย่าคุยอีก เพราะในที่สุดแล้วอะค่ะน้องคะ
อืม
เราคงไม่เจรจาร้องขอคนของเราจากคนอื่นหรอก
ค่ะ
ใช่ป่ะ เพราะในที่สุดนะคะ ถ้าน้องมองดีๆ ถ้าคนเนี้ยศูนย์หนึ่งหนูเคลียร์ไป เดี๋ยวคนอื่นก็เข้ามาอีก เพราะปัญหาที่สำคัญกว่าคือ
ใช่
คนที่อยู่ข้างๆเราไม่รักเรามากพอที่จะมีเราคนเดียว
จริงค่ะพี่
จริงๆพี่ว่านะ ตั้งแต่ตอนที่เขาเดินมาบอกว่ามีผู้หญิงมาสารภาพรักอะ เชื่อป่ะ อาจจะเป็นคนมองโลกแง่ร้ายแบบพี่ก็ได้ พี่รู้สึกว่าคงไม่ใช่แค่เริ่มหรอกตรงนั้นน่ะ
ใช่
เออ มันคงจะมีอะไรมาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะเพียงแต่แต่ละคนเลือกวิธีในการสื่อสารหลายๆแบบ
อืม
อันนี้วิธีการสื่อสารของเขาก็ไม่น่าแปลกใจเพราะเขาดูไม่รับผิดชอบอะไรดูก็คือฉันไม่ได้ผิด
ค่ะ
เฮ้ยมีคนมาชอบว่ะ หรือแม้แต่กระทั่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เดินเข้ามา พี่เชื่อว่าสารพัดสิ่งที่เขาคุยกับหนู ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นหนึ่งกลวิธีที่จะทำให้ชีวิตเขาดู ผุดผ่องขึ้น
จริงๆมันเหมือนมีอาการแบบล้วงความลับหน่อยๆนะ
ใช
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับผู้ชายยังไงเราก็ไม่รู้
่ อีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้
อันนี้มองในแง่แบบว่าในแง่ละครละครเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่ดีใจนะคะที่น้องมาแล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันพี่เชื่อว่า หลายๆคนที่ฟังกันอยู่อะคือวันนี้อะ คนร้ายหรือผู้ร้ายไม่ได้จำเป็นต้องมาแบบร้ายๆนะแต่มาแบบดีๆมาแบบให้เราตายใจมาแบบฟังที่หนูเล่ามาทั้งหมดอะประโยคคำพูดทุกคำที่เขาพูดออกมามันช่างดูดีไปพี่พี่เลยไม่แปลกใจนะที่ที่น้องเชื่อเขาอะนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เข้าใจแต่ว่า เออจริงๆวันนี้เราเราต้องมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงมากๆจริงๆกับ กับผู้คนในยุคสมัยนี้ที่มีกลยุทธ์กลวิธีในการ
ใช่ใช่
เข้ามาทำร้ายเราด้วยวิธีต่างๆกันสิ่งที่พี่ว่าน้องเสียไปมันไม่ใช่แค่เสียผู้ชายคนหนึ่งไปอะแต่มันเสียศรัทธาในความดีอะ
อา ใช่
เวลามีคนมาพูดดีกับเราทำดีกับเราเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งดีๆแล้วเราก็เชื่อสิ่งนั้นแล้วพอวันหนึ่งพอมันแตกสลายอ่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เสียผู้ชายถูกแย่งไปแต่มันสูญศรัทธาในความดีแต่พี่กำลังจะบอกน้องว่าเฮ้ยคนดีๆจริงๆก็ยังมีอยู่นะมัน
ก็มี
อืมอืม
อย่าเพิ่งไปบอกว่าตายแล้วต่อไปนี้ฉันต้องแบบใช้ชีวิตแบบไม่เชื่อใครอะไรเออเนาะ
หวาดระแวงอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ต้องขนาดแต่วันนี้เห็นยิ้มของหนูพี่ว่าหนูแข็งแรงขึ้นไหมคะ
แต่น้ำตายัง
ก็กว่า กว่าจะมาถึงตอนนี้ได้ก็
ยังคลออยู่เท่านั้นเอง
ยิ้มยิ้มไปก็น้ำตาคลอไปยิ้มไปก็น้ำตาจะร่วงไปเข้าใจ
<chuckles>
แต่ไม่ว่าจะเสียอะไรก็ตามทีอย่าเสียศรัทธาในความเป็นตัวเอง
ค่ะพี่
ถามว่าวันนี้หนูผิดอะไรหรือ
ใช่
หนูไม่ได้ผิดอะไรต่อให้เขาพูดว่าเธอซื่อไปหน่อยเออฉันซื่อตั้งแต่เลือกเธอแล้วล่ะ
<chuckles>
ถ้าฉันแบบเป็นคนที่คิดแย่กว่านี้เราอาจจะไม่เลือกคนคนนี้ตั้งแต่ต้นก็ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นน้องอย่าให้เขาเป็นคนกำหนด
ค่ะ
เพราะวันนี้หนูก็ได้เห็นเองว่าเออสิบเอ็ดปีนะฉันได้รู้ว่าคนคนหนึ่งไม่ควรค่าจะเดินหน้าต่อ
อืม
ความโชคดีทั้งหมดของอันนี้คือยังไม่ได้แต่งงานกัน
ค่ะ ใช่
เพราะหนูบอกว่าหนูจะแต่งงานปีหน้า
ใช่ค่ะ
อะไรก็ตามที่ทำให้หนูได้ยั้งซะก่อน ดีกว่าที่จะต้องมารู้
โอ้ถ้าแต่งงานไปแล้วไปรู้ทีหลังเนี่ยหนักกว่า
ใช่
ก็จะแย่กว่านี้
นี้เนาะ ลำบากกว่านี้บางทีเวลาที่เราเสียใครไปอ่ะแล้วคนคนนั้นจะย้อนกลับมาหาเหตุอ่ะในการตำหนิเราอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ๋อเธอมันดีเกินไปอ๋อเธอมันอย่างนั้นเธอมันอย่างนี้แล้วมันมีจริงๆนะคะบางคนที่พอเขาพูดแล้วแล้ว
อืม
แล้วไปทำตามอ่ะ
ค่ะ
อ๋อฉันอ๋อเพราะฉันเป็นอย่างนี้เหรอเธอถึงทิ้งฉันไปเพราะฉันต้องเป็นแบบนี้ดีกว่า มันกลายเป็นว่าเราต้องไปเป็นตามปากเขาซึ่ง
อืม
อืม
พี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
วันนี้มันคงเจ็บแหละเพียงแค่เราเสียคนที่เรารักไปแต่วันหนึ่งน้องจะดีใจที่น้องแค่เสียคนหลายใจไปเป็นของคนอื่นสักที นะไม่ต้องอยู่กับเราอีกแล้ว
ค่ะพี่
นะเป็นกำลังใจให้หนูด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนะขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่
มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับใครก็ตามทีนะคะที่ติดตามรายการนี้อยู่แล้วก็อยากเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นนะคะตอนนี้พี่อ้อยพี่ฉอดมีพอดแคสต์ใหม่เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ที่จะมาตอบคำถามกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อยากจะเข้ามาลองฟังดูนะคะ ก็ลองเข้าไป search ใน Apple Podcast หรือว่าจะเข้าไป search ในแอป Podcast ที่เรามีอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอด Podcast แค่นี้ก็จะได้ยินเสียงกันแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยค่ะ Flamingo Bangkok ชั้นเก้า ตึก Helix The EmQuartier ค่ะ